กิจกรรมพัฒนาเทคโนโลยีทุ่นแรงสำหรับแปรรูปของชุมชนภายใต้โครงการ สามจุดสอง หนึ่ง โครงการส่งเสริมเกษตรอุตสาหกรรมครบวงจรประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปพลางก่อน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรพืชผล
วิสาหกิจชุมชนเกษตรพืชผล โดยมีประธานวิสาหกิจนางสาวพันเพ็ญใจสุข ได้ริเริ่มทำสวนโกโก้ จากคำแนะนำของเพื่อนๆเพื่อปลูกขายผลโกโก้ แต่เนื่องด้วยผลผลิตที่มีในสวน และรับซื้อผลผลิตจากแปลงปลูกในอำเภอต่างๆ มีจำนวนมาก จึงต้องนำมาพัฒนาแปรรูปโกโก้เป็นโกโก้แมสด้วยการบดและการขายโกโก้แบบเม็ดคั่วอบ ซึ่งได้รับการตอบรับจากตลาดเป็นอย่างดี
สวัสดีครับ อาจารย์ชัยรัตน์เมฆแก้วนะครับ วันนี้อยู่กับพี่ พันเพ็ญใจสุขนะครับ ประธานวิสาหกิจเกษตรแปรรูปนะครับ ซึ่งมาดำเนินกิจกรรม พัฒนาเทคโนโลยีทุ่นแรงสำหรับแปรรูปของชุมชนนะครับ ภายใต้โครงการ สามจุดสอง หนึ่ง นะครับ โครงการส่งเสริมเกษตรอุตสาหกรรมครบวงจรนะครับ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปพางก่อนนะครับ โดยศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่สามนะครับ ของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับ พี่นะครับ ผมเรียกว่าพี่ติ๋มนะครับ ช่วยเล่าปัญหาหน่อยในเรื่องของการคัดแยกเม็ดโกโก้นะครับ
ค่ะ
ว่ามีปัญหาเจอปัญหาอะไรบ้างที่อยากให้ศูนย์ส่งเสริมภาคเนี่ยช่วยนะครับ
จากปัจป่าจากปัจจุบันที่เราแปรรูปอ่าแปรรูปเมล็ดโกโก้อยู่ก็ประมาณสองปีกว่าแล้วนะคะเราใช้แรงงานจากภายในเหมือนกับว่าเป็นผู้สูงอายุ
ครับ ครับ
นะคะเราก็ช่วยคัดเมล็ดเมล็ดที่เราที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะเราทำได้เดือนละตัน
ครับ
เสร็จแล้วทีเนี้ยเราใช้คนอะปริมาณคนอะ เพราะอ่าใช้แรงจากคนอะจะช้ามันใช้เวลานานมาก
ครับ
เกษตรเอ่อกลุ่มลูกค้าจะไม่ค่อยรอค่ะ
ครับ ครับ
ก็เลยอยากให้อยากให้ทางกรมมาช่วยในเรื่องของเครื่องขัดเมล็ด
ครับ
ซึ่งมันจะได้ลดระยะเวลาการทำงานเราได้ดีขึ้นค่ะ
โอเค ได้ครับสรุปว่า รู้ปัญหาและรู้ความต้องการของวิสาหกิจนะครับ ก็คือในส่วนของการที่คัดเมล็ดนะครับ คัดขนาดเมล็ดนะครับ เพื่อย่นระยะเวลานะครับนะในการที่จะใช้คนนะซึ่งใช้เวลานานบางครั้งเนี่ยไม่ทันกับความต้องการของลูกค้านะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยว ทางที่ปรึกษารับการบ้านนะครับ ในนามของศูนย์ส่งเสริมภาคสามนะครับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับ ไปออกแบบนะเครื่องนะหรือตัวช่วยเพื่อให้วิสาหกิจมีศักยภาพในการผลิตเม็ดนะครับมากขึ้นนะครับ เพื่อเพิ่มผลผลิตนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับ
ค่ะ